บรรยากาศยามเช้า ที่บ้าน ช่องมองวิวทิวทัศน์ เย็นสดชื่นดีแท้ อากาศหน้าแล้ง ยามเช้า เย็นสดชื่น โอ้ อากาศ เย็นสดชื่นมากๆ นี่ก็อยู่ สูดโอโซนที่บ้าน หลายๆคืน แล้วค่อยกลับลงไปทำงาน บรรยากาศ บ้านกลางทุ่งนา ในฝั่งตะวันออก ยามเช้า สวยดี ธรรมชาติหน้าแล้ง ก็ สวย แต่ละฤดูกาลก็ มีความสวยงามแตกต่างกัน ที่สำคัญคืออากาศบริสุทธิ์ เย็นสดชื่น